สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yo Bitcoins Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการซื้อเหรียญ trustswap นะครับ และสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายของ trustswap นะครับ ก็มาดูที่ราคาเหรียญกันครับ ราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหกห้าหนึ่งศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เรามารู้รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับ trustswap ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ถ้าเราแปลตรงนี้ไม่ออกนะครับ เพื่อนๆใช้วิธีนี้เลยครับ ลากมานะครับ Copy มาเลยครับปุ๊บ แล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็กดมาที่ Google Translate นะครับ แล้วกดวางเลยครับ ก็ trustswap นะครับ เป็นวิวัฒนาการในการทำธุรกรรม DeFi นะครับ มีระบบสัญญา ระบบปล่อย Smart Swap Token Asset นะครับ trustswap เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคุณและทุกคนในโลก ในการทำธุรกรรมสกุลเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยด้วยกันนะครับ ที่สำคัญครับทุกธุรกรรมที่จ่ายใน Swap นะครับ จะให้รางวัลแก่ผู้ทำธุรกรรม และผู้ให้บริการสภาพคล่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าธรรมเนียมธุรกรรมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกเผาทิ้งครับ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปให้ Foundation นะครับ ก็ถ้ายิ่งเกิดธุรกรรมในเหรียญ Swap มากขึ้นนะครับ ผลประโยชน์ที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ค่าธรรมเนียมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็วิธีการซื้อเหรียญ trustswap นะครับ ก็มาดูที่ตลาดก่อนว่ามีขายที่ไหนบ้างนะครับ ก็ trustswap ยังไม่ได้ลงเว็บเชน Exchange ใหญ่ๆ อย่างพวก Binance นะครับ ก็หลักๆก็จะมีเพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ที่ Uniswap นะครับ หรือว่า Exchange รายการพวกนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ซี Binance นะครับ Bit BitMEX นะครับ Probit Poloniex นะครับ Gate dot io นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างถ้าเพื่อนๆจะซื้อที่ Uniswap นะครับ เพื่อนๆกดไปที่ Info เลยครับ ตรง Info ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่า Total Liquidity เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ Volume หนึ่งวันนะครับ มีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี Transaction ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะต้องการแลกเปลี่ยนเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่ Trade ครับ ตรงนี้จะเป็น Decentralized Exchange นะครับ ไม่มีวันปิดนะ ก่อนนี้เขาจะแจ้งว่า โทเค็นว่ารายการนี้นะครับ มันอาจจะมีไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ เพื่อนๆให้ดูเหรียญนี้ดีๆว่ามันเป็นรหัสนี้เท่านั้นนะครับ วิธีเช็คก็เช็คไปที่ CoinGecko ก็ได้ครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตรง Contract ครับ ลงท้ายด้วย E F C หรือเปล่านะครับ ถ้า E F C นี่คือใช่นะครับ กด understand กด continue นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องใช้ MetaMask นะครับในการทำรายการนะ วิธีซื้อก็คือแค่เรามี Ethereum อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกศรตรงนี้ครับปุ๊บนะครับ แล้วเพื่อนๆจะซื้อกี่เหรียญก็ใส่จำนวนไปเลยครับ สมมติผมซื้อ ศูนย์จุดสอง Ethereum เขาก็จะแจ้งว่าเราจะได้เหรียญ swap เท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็กดเพื่อนๆกด swap ไปครับ กด confirm ครับ ตอนนี้ค่าแก๊สจะแพงมากๆนะครับนะ ค่าแก๊สเนี่ย สิบเอ็ด ดอลลาร์หรือ สามร้อยสามสิบ บาทนะ ผมก็จะ reject ไปก่อนนะครับ ค่าแก๊สจะแพงตามตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองดู อี ที อี ที เอช แก๊สนะครับ ถ้าตรงนี้ตัวเลขยิ่งสูงยิ่งแพงนะครับ คือเราพยายามตื่นแต่เช้ามานะครับ แล้วดูถ้าตัวเลขนี้ต่ำๆค่อยมาเทรดที่ Uniswap นะครับ Uniswap มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมตรงค่าแก๊สนะครับ มันทำให้แพงกว่าที่อื่นนะครับ หรือถ้าเราดูแล้วว่ามันเทรดแพงเพื่อนๆก็อาจจะไปสมัครเว็บ Exchange พวกนี้เพื่อจะเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมก็มี BitMEX BitMEX อยู่นะครับ เราก็สามารถเทรดได้เลยนะ เราสามารถซื้อได้แล้วก็ไม่ต้องโดนค่าแก๊สนะครับ หลังจากซื้อแล้วครับ ถ้าเรามีเหรียญอยู่ใน MetaMask แล้วเนี่ย เราสามารถ stake เหรียญได้นะครับ เพื่อจะได้เหรียญงอกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็สามารถกดที่เมนูนี้ครับ staking นะครับ ก็นี้เขาจะบอกว่าเหรียญมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้เหรียญเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านแล้ว เพราะว่ามันจะมีแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ มาเผาเหรียญด้วยนะครับ เหรียญก็จะมีน้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ทำให้พอของมันน้อยลง ถ้าความต้องการสูงเนี่ย ราคาจะขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันจะทำคล้ายๆเหรียญ บี เอ็น บี เลยที่มีการเผาเหรียญ เขาจะบอกว่าเผาไปแล้วเท่าไหร่ครับ total burn นี่ก็คือเผาไปแล้ว สามพัน กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้กระจาย reward ให้กับคนที่ stake ไปแล้วนะ เจ็ดแสน กว่าเหรียญนะครับ ใครที่ stake ก็จะได้เหรียญตรงนี้ไปนะครับ ตามสัดส่วนนะ อย่างตัวผมเองเนี่ย ผม stake ไปที่เช็ค reward ตรงนี้ครับ ผม stake ไปที่ สามพัน เหรียญ ผมก็จะได้รางวัลมา สิบห้า เหรียญประมาณนี้นะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเช็ค swap score ได้นะครับ เขาก็จะคำนวณจาก หกสิบ วันล่าสุดนะครับ ว่าเรา stake มาถึง หกสิบ วันหรือยังนะครับ ถ้าผม stake ครบ หกสิบ วันเมื่อไหร่เลขตรงนี้ผมก็จะเป็น สามพัน นั่นเอง ผมก็ stake ทีละพัน ทีละพัน ทีละพันนะครับ ทำไปสามรอบนะ ซื้อไปสามไม้นะครับ ก็ครั้งแรกซื้อแพงหน่อย ซื้อ ศูนย์จุดแปด มั้ย แล้วก็ซื้อ ศูนย์จุดเจ็ด นะ แล้วพอมันเหลือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เคยลงไป ศูนย์จุดสี่ ผมก็เอาอีกไม้หนึ่งครับ ค่าถัวเฉลี่ยมันก็จะถูกลงนะ มันก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อะไรแถวนี้นะครับ อพอเรา stake เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามพัน เหรียญนะ เราจะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ครับ คือเราสามารถเข้าร่วม Trustswap Launchpad ได้นะครับ ผมแจ้งเพื่อนๆก่อนว่าที่ผ่านมานะครับ มีเหรียญที่โปรเจกต์ใหม่ๆนะที่เข้าร่วมก็คือมีทั้งหมด หก โครงการนะครับ ก็คือมี Chain Game มี MobiPay นะครับ มี Orbit มี Coin มี Yield มี Grid นะครับ อันนี้ตัวล่าสุดนะ ตรงนี้ผมมีส่วนเข้าร่วมได้ทั้งหมด สอง เหรียญนะครับ ก็คือ Coin แล้วก็ Grid นะครับ สอง ตัวนี้ทำกำไรให้ผม หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะ เหรียญ Coin นี่ผมซื้อเข้าร่วม ไอ ซี โอ ได้ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ Coin อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะ เดี๋ยวผมให้เอาราคาให้เพื่อนดู ตอนนี้ราคา ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ขายไปที่ราคา หนึ่ง เอ็กซ์ นะ Coin Coin คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดู Coin ก็เป็น Decentralized Exchange นะครับ คล้ายๆ Uniswap เลย แต่เหนือกว่า Uniswap ตรงไหนครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับมัน Cross Chain ได้นะ คือมันสามารถแลกจาก Bitcoin เป็น Ethereum ได้เลยนะครับ Cross Chain นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีนะครับ Atomic Swap Engine นะ มันก็เลยจะเหนือกว่า Uniswap นะ Uniswap นี่ ตอนนี้มูลค่าเป็นพันล้านนะ มูลค่าการตลาดนะพันล้านนะครับ แต่ Coin เนี่ยมูลค่า Market Cap ยังอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านเองนะครับ คือโตได้อีกหลายเท่านะครับ คือถ้าพันล้านเท่า Uniswap เนี่ยเพื่อนๆ สมมุติราคามันไปสักสองดอลนะครับ ก็จะเป็น สองร้อย ล้านนะ ก็ สิบ เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้าร่วม ไอ ซี โอ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ขายที่ ศูนย์จุดสอง พอเราขายได้กำไรเท่าตัวแล้วได้ทุนคืนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ซื้อที่ ศูนย์จุดสอง ใหม่นะครับ แล้วก็ถือยาวเลยฮะ ถือยาวไปเลยนะครับ รอมันมูนนะ รอมันมูนอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็หลังจากเหรียญ Coin นะครับ ก็จะมี Yield App นะครับ Yield App นี่ผมก็อยากเข้าร่วมมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราสามารถทำเอาเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไปฝากแล้วจะได้ดอกเบี้ยถึงร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับนะ แต่ตรงเนี้ยมันก็จะมีว่าคนที่เข้าร่วมได้นะครับ อย่างตอนนี้เขาไม่ให้คนไทยเข้าร่วมผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นคนไทยกับอเมริกานะครับ แล้วก็ประเทศที่เอ่อโดนคว่ำบาตรนะครับ โดยนานาชาติอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อันโปรเจกต์ที่ผมเข้าร่วมได้ตัวล่าสุดเลยก็คือ Grid นะครับ อ่านี้ก็เป็นฮ่องกง based blockchain นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้าร่วมไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะ ก็ในส่วนของ coin เนี่ยเพื่อนๆต้องมีเหรียญ U เอ่อเหรียญ Trustswap นะครับ สองพัน เหรียญนะครับ ถึงจะเข้าร่วมได้ Grid นะครับต้องมี สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ stake ไว้ staking ไว้นะครับ แล้วก็เราถึงจะเข้าร่วมได้ ก็ราคาของ Grid นะครับ ผมซื้อได้ที่ ซื้อได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะ ตอนนี้ราคามา ศูนย์จุดสอง ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็แบ่งไม้ขายไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ผมได้มา หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะ ผมก็ขายไป หกพัน เหรียญก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอดูราคานะครับ มันอาจจะขึ้นไปอีกนะ ถ้าราคาขึ้นไปอีกค่อยขายอีกนะครับ หรือเพื่อนๆใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ย เพื่อนๆขายที่ ศูนย์จุดสอง ขายตอนนี้เลยนะครับ เอากำไรคืน เอาต้นทุนกับกำไร หนึ่ง เอ็กซ์ คืนมาก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อที่ราคานี้กลับครับ เผื่อราคามันขึ้นอีกนะ เหมือนว่าเราได้ทุนคืนแล้วเอากำไรมาซื้อต่อนะครับ ก็ Trustswap Launchpad เนี่ยมันก็จะเหมือน Binance Launchpad นะ แต่ว่าโปรเจกต์พวกนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมในการเข้ามันจะน้อยกว่านะ แล้วค่าธรรมเนียมที่เขาจ่ายนะครับ ก็จะแบ่งให้กับผู้ที่ถือเหรียญ Trustswap นั่นเองนะครับ ถ้ามันมีโครงการที่ เจ็ด เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะแจ้งเพื่อนๆอีกทีนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากทำเงินง่ายๆนะ อย่างผมเนี่ยได้อย่างคอยเนี่ย ผมลงทุนไป สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้มา เก้าหมื่น นะ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ถ้ากริดนะครับกริดนี่ลงทุนไป สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าขายตอนนี้ก็ได้ เจ็ดหมื่น นะ ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ก็ได้กำไรเท่าตัวในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ ก็มาดู roadmap ของ Trustswap บ้างนะครับ คือปีนี้จะมี milestone ก็คือเหตุการณ์สำคัญก็คือเป็น Smart Subscription นะครับ ตัวนี้จะทำให้สามารถเราสามารถนะครับ จ่ายไม่จะเป็นค่ามือถือนะครับ ค่าที่เราต้องจ่ายรายเดือนนะครับ เป็นคริปโตได้ครับ แล้วตรงนี้มันจะมีเหมือนปกติเราจะจ่ายพวกค่าบัตรมือมือถืออะไรพวกนี้นะครับ เราอาจจะจ่ายด้วยบัตรวีซ่านะครับ แล้วเราจะโดนค่าชาร์จ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ ค่าชาร์จ ตอนนี้ถ้า Swap จะทำให้สามารถจ่ายด้วยคริปโตเคอเรนซีได้ครับ แล้วค่าธรรมเนียมตรงที่ลูกค้าต้องต้องจ่ายนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คืนให้ community หมายความว่าคืนให้ผู้ที่ถือเหรียญนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้ามีคนใช้งานเยอะนะครับ เราก็จะได้ค่าธรรมเนียมคืนมาเยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับใน คิว ที่สามของปีนี้นะครับ Trustswap เขาก็จะทำเป็น Trust เด็ก นะครับ ก็คือเป็น เด็ก นี่ย่อมาจาก Decentralized Exchange นะครับ คือ Decentralized Exchange เนี่ยมันจะดีกว่า Centralized Exchange นะครับผมยกตัวอย่างอย่าง Bitkub ตัวนี้ปิดยังไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น Decentralized เนี่ยมันไม่มีวันปิดนะครับ แล้วไม่มีใครไปปิดมันได้นะ แต่ข้อเสียของ Decentralized ก็คือมันอยู่ในรูปแบบของ Ethereum นะครับ ซึ่งมันจะมีค่าธรรมเนียมในการเสียค่าแก๊สในการยืนยัน transaction ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ คิว ที่สี่นะครับ ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญอีกแล้วครับ ก็คือ Smart Wrap นะครับ Smart Wrap เนี่ย ถ้า Swap เขาจะสามารถนะครับ เอาเหรียญทุกๆเหรียญนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเหรียญอะไรนะครับ เอามาอยู่ในระบบนิเวศของ Trustswap ได้นะครับ เหมือนเอา Bitcoin มาห่อไว้ Wrap มันแปลว่าห่อนะครับ ห่อ Bitcoin ให้เข้าเข้าร่วมกับ Trustswap ได้นะครับ ห่อเหรียญ ดี เอ ที นะครับ ห่อเหรียญ Monero ห่อเหรียญ Litecoin ห่อเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ห่อเหรียญ Ethereum นะครับ ให้เข้ามาอยู่ในระบบนิเวศให้มันสามารถใช้งานด้วยกันได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์นะครับ ผมถือว่าเป็น gem แล้วกันนะครับ เป็นอัญมณีนะที่ผมไปค้นพบมานะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเผื่อใครอยากหารายได้ทางนี้นะครับ ใครคิดว่าอยากอยากซื้อเหรียญใหม่ๆนะครับ เหรียญโปรเจกต์ใหม่ๆที่ราคา ไอ ซี โอ นะครับ แล้วไม่รู้จะไปหาเหรียญที่ไหนนะครับ เพื่อนๆมาถูกที่นะฮะ Trustswap ก็จะคัดให้เพื่อนๆเองนะครับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้า Trustswap เนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาใหม่นะครับ แจ้งเพื่อนๆนะ แล้วก็อาจจะทำวิธีนะครับว่าเราต้องถ้าเราจะเข้าร่วมเราต้องทำเราต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ แล้วขั้นตอนวิธีการต้องทำยังไงบ้าง ต้องโอนเงินไปยังไงนะครับ ไป contact ของเขายังไงนะครับ อย่างอย่าง Grid เนี่ยครับ เขาจะให้โอนเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับ เข้าไปที่ที่เอ่อ address contact เขานะครับ แล้วเขาก็จะคืนเขาจะแลกกลับเป็นเหรียญเขามาให้นะครับ แล้วก็ในการระดมทุนแต่ละครั้งนะครับ อย่างสมมุติว่าคอยเนี่ยเขาก็จะระดมทุน หนึ่งล้านเหรียญนะครับ สมมุติว่ามันมีคนเข้าร่วม หนึ่งพัน คน ก็จะได้แค่คนละประมาณ หนึ่งพัน ดอลนะ มันก็ใช้จำนวนเงินไม่เยอะนะครับ ในการเข้าร่วม แล้วทุกคนนะครับ ก็จะไม่มีใครเป็นปาวานเลย หมายความว่าเป็นเจ้าแบบว่าคอยดึงดึง pump and dump ตลาดได้นะครับ เพราะทุกๆคนมีเหรียญเท่าๆกันนะครับนะ อย่างของกริดเนี่ยก็จะได้ประมาณคนละพันพันดอลก็เพื่อนๆต้องมีเงินทุนประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทนะ ถึงจะเข้าร่วมได้ แต่ถ้าเรามีไม่ถึง สามหมื่น ก็คือเข้าร่วมได้นะครับ เราสามารถเข้าร่วมที่ ห้าร้อย ดอล หนึ่งร้อย ดอลก็ได้นะครับ คืออันนี้เขาจะจำกัด limit สูงสุดไว้ว่าเราเข้าร่วมสูงสุดได้ หนึ่งพัน ดอลนะครับ ถ้าเรามีไม่ถึงเราก็เข้าร่วมน้อยกว่านั้นได้นะครับ ก็ได้จะซื้อเหรียญได้ในราคาถูกมากๆนะครับ แล้วทุกโปรเจกต์ในนี้ไม่มีเหรียญไหนที่ราคาต่ำกว่า ไอ ซี โอ เลยครับ มีแต่เกินทั้งนั้นเกิน หนึ่ง เอ็กซ์ บ้าง สอง เอ็กซ์ บ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ แล้วก็ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ